สวัสดีครับข่าวสั้นกันทอล์กประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมคลิปนี้ผมจะได้ฟังเกี่ยวกับความเห็นของคริสซันตันต่อเจ้าหนูอีธานวานเนรี่ครับ Arsenal Siam เปิดรับพรีออเดอร์เสื้อเติร์ดคิดสีดำทองราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสกรีนชื่อกับเบอร์ได้เลยครับ รายได้หลังหักใช้จ่ายก็สมทบทุนโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่ม ที่จะเลี้ยงอาหารน้องๆประจำปีครับ ณ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Arsenal Siam ครับอีธานวานเนรี่ครับนักเตะวัย สิบเจ็ด ปีของอาร์เซนอลที่โผล่ขึ้นมาสู่ทีมชาติแล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จหลังจากที่ปืนใหญ่นั้นมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ตัวของคริสซัตตันเนี่ยที่เป็นอดีตศูนย์หน้าของทีมชาติอังกฤษนะครับก็ชื่นชมเขาเป็นพิเศษถึงขั้นเขียนคอลัมน์พูดถึงนักเตะคนนี้อย่างละเอียดยิบกันเลยนะครับก็บอกว่าปัจจุบันนั้นอีธานอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี แล้วเขาก็กลายเป็นนักเตะที่มิเกล อาร์เตต้าชื่นชม และเป็นเหมือนตัวละครลับของเขาในช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้นะครับแม้ว่าเขาจะเพิ่งลงสนามให้กับอาร์เซนอลในช่วงสั้นๆก็จริง แต่ถ้าว่าคุณดูถึงความเป็นจริงเป็นจังของเขากับการเล่นก็จะพบว่าเขามีความมั่นใจมีความเย่อหยิ่ง ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับคุณจะเห็นเข้าไปอีกนะครับว่าเขามีเรื่องของการอ่านเกมการมองเกมเหมือนกับเป็นนักเตะชุดใหญ่มาแล้วหลายปีตำแหน่งของการเล่นนั้นเขาเล่นได้หลากหลายมากมายนะครับทั้งปีกซ้ายปีกขวามิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าเล่นเป็นตำแหน่งของ false nine ก็ได้แต่หากมองถึงความเป็นจริงแล้วโอกาสที่เขาจะขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแทนที่ของมาร์ตินโอเดการ์ดนั้นก็มีความเป็นไปได้อย่างมากมายกันเลยนะครับเพราะว่าจุดที่นักเตะวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้มีนั่นก็คือเรื่องของไหวพริบฟุตบอลคือการบอกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้เขามาเล่นแทนที่ของโอเดการ์ดเลยนะครับแต่ว่าด้วยช่วงวัยของเขาก็คือ สิบเจ็ด ปีห่างจากตัวของโอเดการ์ดเกือบๆจะสิบปีเข้าไปเลยนะครับก็จะทำให้โอกาสที่โอเดการ์ดเมื่อ retire ไปแล้วเจ้าหนูคนนี้จะกลับมาเล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้นั่นเองโดยตัวของคริสตันนะครับประทับใจเขาตั้งแต่แรกๆของการลงสนามในเกมที่อาร์เซนอลถล่มเอาชนะทีม พี เอส วี สกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับตัวของเจ้าวันเดอรี่เองก็เล่นได้อย่างน่าประทับใจกันอีกด้วยและสำคัญก็คือว่าเขานั้นอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีแต่ปรากฏว่ามีทั้งเรื่องของทักษะความเร็วความแข็งแกร่งและมีความฉลาดทางฟุตบอลเป็นหลักอีกด้วยนะครับหากคุณดูนักเตะที่ต้องเล่นตำแหน่งตรงกลางของสนามเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกว่าตำแหน่งอื่นๆมากมายครับเพราะว่าคุณจำเป็นต้องสแกนสิ่งที่อยู่รอบด้านของคุณตลอดเวลาคุณจะไม่ได้เล่นแบบนักเตะริมเส้นที่จะโฟกัสแค่การเกาะริมเส้นหรือว่าการหักเข้ามาข้างในในบางครั้งแต่ว่าการที่นักเตะอย่างเจ้าหนูวันเนรี่นะครับเล่นได้อย่างหลากหลายเนี่ยนะครับมันจะเป็นผลที่ดีกับตัวของเขาเองกับการที่จะเติบโตแล้วก็เรียนรู้ในบริบทของฟุตบอลนะครับที่ต้องเติบโตกันไปอีกด้วยสตันก็บอกว่าตอนนี้เขายังคงเป็นนักเตะเยาวชนของทีม Norwich City เนี่ยนะครับเขาตื่นเต้นมากๆแม้ว่าไม่มีใครจะบอกคุณได้ว่าคุณจะตื่นเต้นหรือไม่ก็ตามแต่ คุณจะรู้เองว่าจริงๆนั้นคุณมีความตื่นเต้นในสนามแต่นักเตะอย่างอีธานวานเรีกลับไม่แสดงอะไรแบบนั้นเลยนะครับซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกันกับตัวของไรอันกิกส์ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเอาไปเปรียบเทียบก็ตามแต่ถ้าหากว่ามองถึงความน่าจะเป็นแล้วก็ความเป็นไปได้นะครับคุณจะพบว่าในสีหน้าในแววตาในความเย่อหยิ่งของวานเรีนั้นเป็นนักเตะที่อยู่ในประเภทเดียวกันกับไรอันกิกส์เลยก็ว่าได้นะครับหลายคนก็มองว่าคนนั้นตำแหน่งแนวรุกนั้นมันจะมีการตัดสินกับเรื่องของการยิงประตูแต่ในของความเป็นจริงก็ต้องยอมรับว่าการทำประตูนั้นมันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในหลากหลายลักษณะแต่เมื่อมีการพูดถึงการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับกองหลังเรื่องของการเลี้ยงบอล มันจะเป็นอีกบริบทหนึ่งซึ่งตัวของวานเรีนะครับก็จะสามารถผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่างให้เขานั้นเติบโตต่อไปได้อย่างยอดเยี่ยมถามว่าเขาสามารถทำได้เรื่องของตรงนี้แล้วนะครับเรื่องของการดวลหนึ่งต่อหนึ่งดวลตัวต่อตัวการเลี้ยงบอลผ่านมันจะตามด้วยเรื่องของการจ่ายบอลการสร้างโอกาสแล้วก็การเอาชนะคู่แข่งในการดวลแต่ละครั้งอีกด้วยซึ่งแน่นอนว่าหากคุณเปรียบเทียบเรื่องของการทำประตูว่าเป็นการตัดสินเกมแต่ในแง่ของความเป็นจริงนักเตะประเภท playmaker นักเตะที่เป็นตัวคอยสร้างสรรค์เกม จะเป็นการตัดสินก็คือเรื่องของการดวลหนึ่งหนึ่งการเลี้ยงคู่คู่แข่งซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตัดสินการแข่งขันได้ในอีกลักษณะหนึ่งนะครับโดยที่ตัวของคริสตันตันก็ออกมาชื่นชมนะครับว่าเขาชอบเจ้าอีธานวารีมากๆเพราะว่านักเตะวัยสิบเจ็ดปีคนนี้เนี่ยได้แสดงให้เห็นวิธีการเล่นของเขาได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับแม้ว่าจะมีความคาดหวังเกิดขึ้นกับนักเตะมากขึ้นไปตามเงากับการลงสนามแต่สุดท้ายแฟนบอลเองก็ไม่ควรที่จะไปกดดันอะไรเขามากนะครับแม้ว่าตอนนี้เขาจะ มีรอยยิ้มจากการลงเล่นแล้วก็จากการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องก็จริงแต่ว่าด้วยสิบเจ็ดปีของเขาต้องให้เขาค่อยๆเติบโตแล้วก็เรียนรู้ในบริบทของการเล่นในทีมชุดใหญ่กันต่อไปแน่นอนว่าตอนนี้เขาเพิ่งลงสนามให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลแรกครับฤดูกาลต่อไปก็จะมีคนที่ได้เรียนรู้กับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเขาแล้วก็ขึ้นมาป้องกันวิธีการเล่นของเขาซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เขานั้นจำเป็นพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นผลดีกับตัวของเขาเองแล้วก็ตัวของทีมรวมถึงกับตัวของทีมชาติที่มีโอกาสจะเรียกตัวเขาติดทีมนั่นเองครับ